ขุนพันธ์ปราบเสือเมืองและเสือสีหมอกสองโจรร้ายแห่งเมืองพัทลุง หลังจากคดีการปราบเสือสังโจรร้ายแห่งเมืองพัทลุงที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับขุนพันธ์หรือร้อยตรีบุตรในเวลานั้น เนื่องจากท่านได้ถูกกล่าวหาว่าทำเกินกว่าเหตุ และพยายามฆ่าผู้ต้องหาทำให้ร้อยตรีบุตรตั้งใจที่จะไม่ปราบโจรร้ายด้วยตนเองอีกต่อไป ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เสือเมืองและเสือสีหมอก ลูกน้องคนสนิทของดำหัวแพร มหาโจรร้ายแห่งปักใต้ ได้รับอภัยโทษออกมาจากเรือนจำทั้งสองคน เมื่อทั้งสองคนได้ออกมาจากเรือนจำก็รีบกลับไปที่บ้านเกิดที่พัทลุง ขอเล่าประวัติย้อนไปหน่อยนะครับ เดิมทีแล้วดำหัวแพรและคณะ ซึ่งเป็นโจรร้ายแห่งเมืองพัทลุง ได้ออกปล้นในจังหวัดใกล้เคียง เช่น กระบี่ ตรัง และอีกหลาย ๆ จังหวัด แต่จะไม่ปล้นในจังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง เงินที่ได้จากการปล้นก็จะนำไปแบ่งเลี้ยงชาวบ้านในหมู่บ้าน ที่เป็นที่อยู่อาศัยของตนเองทำให้ชาวบ้านในละแวกนั้น รักและคอยให้ความช่วยเหลือในการปกปิดข้อมูลกับทางการเสมอทำให้การที่จะจับดำหัวแพรและเหล่าโจรร้าย นับว่าเป็นเรื่องยาก สร้างความปวดหัวให้กับเจ้าหน้าที่ในเวลานั้นเป็นอย่างมาก เมื่อเสือเมืองและเสือสีหมอกได้ออกมาจากคุกก็ได้รวบรวมลูกน้องเก่าที่เคยออกปล้นด้วยกัน มาสร้างชุมชนด้วยกันใหม่ เพื่อที่จะออกปล้นชาวบ้านอีกครั้ง เสือเมืองและเสือสีหมอกได้ออกปล้นฆ่าชาวบ้านอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็ได้คิดเหิมเกริมที่จะบุกไปปล้นโรงพักทุ่งว่าจังหวัดสตูล เมื่อขุนพันธ์รู้ข่าวจากสายข่าวจึงได้ออกติดตามไป ในตอนแรกครับขุนพันธ์หรือว่าร้อยตรีบุตรในเวลานั้น ก็ยังน้อยใจทางการอยู่ ถึงจะอยากปราบสองโจรร้ายนี้ขนาดไหน ก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำเอง แม้ว่าผู้กำกับในเวลานั้นจะร้องขอให้ขุนพันธ์ออกไปปราบก็ตาม แต่ขุนพันธ์ก็ยังเล่นตัวอยู่ตามเคย โดยหวังว่าจะให้ฝ่ายอื่นได้แสดงความสามารถเอง ถ้าหากพวกนั้นคิดว่าตนเองได้ทำเกินกว่าเหตุในคดีการปราบเสือสัง เมื่อร้อยตรีบุตรไม่ยอมออกไปปราบเสือเมืองและเสือสีหมอก ผู้กำกับจึงตัดสินใจรวมหัวกันวางแผนกับผู้ว่า โดยการสร้างโทรเลขปลอม สั่งให้นายร้อยตรีบุตรออกไปกำราบเสือเมืองและเสือสีหมอก เมื่อเป็นคำสั่งจากทางการ และตนก็มีรายชื่อที่ชัดเจนแล้ว นายร้อยตรีบุตรณเวลานั้นจึงต้องออกไปปราบเสือเมืองและเสือสีหมอกตามหน้าที่ในที่สุด นายร้อยตรีบุตรรวบรวมตำรวจในการไปปราบสองเสือร้ายทันที แต่พอรู้ว่าจะต้องไปปราบเสือเมืองและเสือสีหมอก ตำรวจที่มีอยู่ในโรงพักก็แทบจะไม่มีใครกล้าไป โดยมีตำรวจที่สมัครใจไปด้วยเพียงแค่7นายเท่านั้น โดยร้อยตรีบุตรได้มอบหมายให้กำนันเป็นคนนำทางในการไปปราบสองเสือร้าย โดยการขี่ม้าตามไปจนไล่ตามทัน ในขณะนั้นเป็นเวลาใกล้จะสว่างแล้ว โดยคณะของเสือเมืองและเสือสีหมอกได้หลบไปพักนอนอยู่ที่ขนำในทุ่งนาแห่งหนึ่ง โดยแผนของนายร้อยตรีบุตรคือ ให้ตำรวจ4นายและกำนันล้อมโดยรอบไว้ และจะบุกเข้าไปจับด้วยกันเพียง3คนเท่านั้น ในเวลาเดียวกันที่จะจับเสือร้าย กำนันก็รู้สึกกลัวจนไข้ขึ้นมา ใจก็ฝ่อสติเครือแตกขึ้นมาทันที แต่ณเวลานั้นร้อยตรีบุตรก็ไม่ได้สนใจกำนันอีกแล้ว ร้อยตรีบุตรได้นำตำรวจอีก3นายได้บุกขึ้นไปจับเสือเมืองและเสือสีหมอกทันที โดยทั้งสองฝั่งก็ได้กราดยิงใส่กันอย่างชุลมุนจนไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน ตำรวจคนหนึ่งได้ทราบว่าเสือเมืองคือโจรคนที่ไว้หนวดไว้เคราจึงได้ชิงลงมือในการจัดการยิงเสือเมืองก่อน เสือเมืองจึงได้สิ้นชื่อไปทันทีณเวลานั้น แต่ก็มีโจรบางรายได้อาศัยจังหวะชุลมุนในการวิ่งหนีไปได้บางส่วน ในขณะเดียวกันเมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้น จิตวิญญาณชายชาตินักรบของกำนันก็ได้ปลุกให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง กำนันได้ตัดสินใจออกวิ่ง แต่จุดประสงค์ในการวิ่งครั้งนี้ไม่ได้หมายจะไปช่วยร้อยตรีบุตรแต่อย่างใด แต่เป็นการวิ่งเพื่อหนีเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในการปะทะครั้งนี้ ตัดภาพไปที่ฝ่ายตำรวจทั้ง4คนที่ยืนล้อมอยู่โดยรอบ เมื่อได้ยินเสียงปืน สติก็แตกขึ้นมาเหมือนกัน ทั้ง4คนได้กราดรัวกระสุนปืนไปยังขนำอย่างไม่ยั้ง โดยลืมว่ามีร้อยตรีบุตรและพรรคพวกของตนเองอยู่ข้างในด้วย เรียกได้ว่ายิงจนฝาขนำพังจนแทบไม่เหลือชิ้นดี โดยร้อยตรีบุตรก็ได้สั่งให้นายตำรวจที่อยู่ในขนำนั้นหมอบลงทั้งหมด ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ตนเองกำลังต่อสู้กับโจรเหล่าร้ายอย่างพลวัน เหตุการณ์การยิงปะทะกันอย่างชุลมุนเป็นไปได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อถึงเวลารุ่งสางทุกอย่างก็ได้สงบลง ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบศพของเสือร้ายทั้งหมด โดยก็ได้พบว่าเสือเมืองและเสือสีหมอกได้สิ้นชื่อไปแล้วจากเหตุการณ์ในการปะทะในครั้งนี้ แต่ในขณะเดียวกันในเวลานี้ก็มีหนึ่งคนที่หายไป นั่นก็คือกำนันที่สติเตลิดวิ่งหนีไป ร้อยตรีบุตรและชาวบ้านก็ได้ช่วยกันออกตามหา แต่หาอย่างไรก็หาไม่พบ จนเวลากินไปถึงช่วงเย็น เป็นเวลาที่แสนจะโศกเศร้าของเมียกำนันที่ร้องห่มร้องไห้อยู่ว่าสามีของตัวเองได้หายไป หรืออาจจะเสียชีวิตจากการถูกลูกหลงในการปะทะครั้งนี้ก็เป็นได้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด กำนันก็ได้โผล่มาในสภาพที่แทบจะไม่มีใครจำได้ โดยสภาพที่อิดโรยและมอมแมมเกินที่จะกล่าว กำนันได้เล่าว่าตนเองได้วิ่งหนีไปและล้มลุกคลุกคลาน ตกลงไปในบ่อโคลน บ่อปลัก และบ่อปลาอยู่หลายครั้ง และได้สลบไปเป็นเวลานาน เมื่อฟื้นตื่นขึ้นมาจึงได้รวบรวมสติของตนเองและเดินกลับมาบ้านจนได้ ทุกคนต่างมีอาการที่ดีใจและยินดี ที่สุดท้ายกำนันก็กลับมาหาพวกเขาทุกคน นายร้อยตรีบุตรจึงแซวไปว่านี่ยังดีนะ ที่ยังกลับบ้านมาถูก นึกว่าจะไปเป็นลมเป็นท่าที่ไหนซะแล้ว ทางฝ่ายกำนันก็ไม่ได้ตอบอะไร ทำได้เพียงยิ้มแย่ๆ แสดงอาการที่ทั้งดีใจและอับอายไปในเวลาเดียวกัน หลังจากการปราบเสือเมืองและเสือสีหมอกได้สำเร็จ นายร้อยตรีบุตรพันธรักษ์ก็ได้รับการอวยยศให้เป็นร้อยโท และได้เป็นขุนพันธรักษ์ราชเดช โดยขุนพันธ์คือคนสุดท้ายที่ได้เป็นขุนในประเทศไทย ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ ก็ได้รับความดีความชอบกันอย่างถ้วนหน้า ทั้งลูกน้องที่ติดตาม กำนัน หรือแม้แต่ผู้กำกับ และผู้ว่าที่รวมหัวกันปลอมโทรเลขเท็จ ต่างก็ได้รับการอวยยศกันยกใหญ่ และนี่ก็คือหนึ่งในวีรกรรมของตงฉินจอมขมังเวทขุนพันธรักษ์ราชเดชผู้เป็นตำนานของประเทศไทย หากทุกท่านฟังและชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าผมจะนำเรื่องราววีรกรรมการปราบเสือร้ายของขุนพันธรักษ์ราชเดชมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ